สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูต้นสะตอของใบมันนะคะ ออกดอกเยอะมากค่ะ และวันนี้ใบมันก็เอาปุ๋ยมาใส่ เป็นปุ๋ยที่บำรุงให้ช่อดอกแข็งแรงนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือต้นสะตอของใบมันบ้านนานะคะ มองไม่ค่อยจะเห็นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะปกคลุมกันเยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการผสมปุ๋ยของใบมัน ใบมันจะใช้ผสมอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการผสมนะคะ ก็มีปุ๋ยสูตร 12 12 17 นะคะ เป็นสูตรบำรุงช่อดอกค่ะ แล้วก็มีแคลเซียม 1 กิโล ผสมกับสูตร 12 12 17 นะคะ สูตร 12 12 17 ครึ่งกิโล เอามาผสมรวมกันแล้วเราก็เอาไปหว่าน รอบๆบริเวณโคนต้นของสะตอนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นแคลเซียมนะคะ บำรุงช่อดอก ทำให้ช่อดอกแข็งแรง นี่ก็สูตร 12 12 17 นะคะ บำรุงช่อดอกแล้วก็ทำให้ผลแข็งแรงผลสวย ถ้าเป็นผลไม้ชนิดอื่นก็จะทำให้มีรสชาติหวานนะคะ แต่อันนี้เป็นสะตอ เราก็บำรุงให้ช่อสวย ให้สะตอเต็มเม็ด โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการหว่านกันเลยค่ะ เวลาหว่านเราก็หว่านในบริเวณทรงพุ่มใบของต้นนะคะ เดี๋ยวใบมันจะหว่านให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการหว่านนะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ